หนึ่งในไอเทมของนักเลี้ยงปลากัดเลยก็ว่าได้กับใบหูกวางแห้งมีสรรพคุณหลายอย่างและหาได้ง่าย จะนำไปเป็นน้ำหมักหรือใช้ใบแห้งโดยตรงเลยก็ได้ ในวันนี้ผมตั้งใจที่จะเก็บไป1ถุงเพราะปลาที่ผมเลี้ยงมีไม่มาก หลังจากที่ผมได้ใบหูกวางผมก็จะนำมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า จากนั้นก็ใส่เกลือสมุทรลงไป หลังจากนั้นผมก็ใส่ใบหูกวางที่เก็บมาใส่ลงไปในถัง แล้วใช้มือขยำขยำแบบนี้เพื่อให้เศษฝุ่นหรือว่าเศษสิ่งสกปรกต่างๆหลุด เพื่อนๆสามารถล้างครั้งเดียวให้สะอาดเลยได้นะครับ แต่ของผมจะล้าง2ครั้งเพราะใบหูกวางที่ผมไปเก็บมาคนเดินผ่านเหยียบไปเหยียบมาบ่อยนะครับ ผมก็เลยล้าง2ครั้ง เพื่อให้เวลานำไปใช้จะได้มั่นใจว่าไม่มีคราบสิ่งสกปรกยังตกค้างอยู่นะครับ หลังจากนั้นผมก็นำใบหูกวางที่ผมสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วมาตากแดด วันนี้แดดดีมากๆ ผมจะตากเพียงแค่แดดเดียวเท่านั้น และผมก็จะนำใส่ถุง เราก็จะมีใบหูกวางแห้งใช้ได้ยาวๆหลายเดือนเลยนะครับคุณผู้ชม